รรมดีทำงานยังไง สมมุติว่าผมให้เงินคนคนหนึ่ง100 บาท โดยคนที่รับเงินจากผม เมื่อได้เงินแล้วก็ให้เงินกับคนอื่นต่อไป โดยที่ทุกคนที่รับเงิน ทุกคนมีจิตใจที่ให้เช่นกัน มันจึงเป็นการให้ต่อๆกันไปกับคนอื่นๆ เรื่อยๆ คำถามคือ คุณคิดว่าสุดท้ายจะมีคนเอาเงินมาให้ผมไหม มาทวนเงื่อนไขกันนะ ทุกคนที่รับเงินมีจิตให้ และไม่มีใครหยุดวงจรการให้ ทุกคนส่งต่อเงินต่อไปเรื่อยๆ ตามแต่จะให้ ถ้าคิดตามหลักตรรกศาสตร์ เมื่อไม่มีใครหยุดวงจรการให้ และไม่มีใครเก็บไว้คนเดียว ถ้าการให้เกิดขึ้นแบบไม่จำกัดเวลา และไม่จำกัดจำนวนคน สุดท้ายเงินจะกลับมาหาผมแน่นอน อาจจะไม่ใช่จากคนที่ผมให้โดยตรง แต่จะมาจากใครบางคนในวงจรนั้น ซึ่งได้รับผลแห่งการให้ และให้ต่อมาถึงผมในที่สุด นี่คือหลักการของสิ่งที่คล้ายกับกฎแห่งกรรมในระดับเชิงระบบ บุคคลหว่านพืชเช่นใด ย่อมได้รับผลเช่นนั้น ธรรมปทะ ในกรณีนี้ไม่ใช่เพราะผมให้ 100 แล้วจะได้เงินคืน 100 ตรงๆ แต่คือผลแห่งจิตใจที่ให้จะย้อนกลับมาในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่ง มีคำที่เรียกว่า ปุญญพโยชนะ ผลของบุญย่อมถึงผู้ให้แน่นอน แม้ผลทางรูปธรรมอาจมาในรูปแบบอื่น เช่น ความช่วยเหลือ โอกาส การพ้นภัย ดังที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า สัพพทานัง ธัมมทานัง ชินาติ การให้ธรรมย่อมชนะการให้ทั้งปวง ขุททกนิกาย ธรรมปทะ แปลว่า การให้ด้วยเจตนาอันดี แม้ไม่มีผลตอบแทนโดยตรง ก็จะไม่เสียเปล่า แล้วคุณคิดว่าผมมีโอกาสได้รับเงินกลับมามากกว่า 100 บาทไหม การให้แบบไม่หวังผล เท่ากับเปิดช่องรับผลที่มากกว่า พระพุทธเจ้าสอนว่า การให้โดยไม่หวังผลจะให้ผลมากกว่าการให้ที่หวังสิ่งตอบแทน โย ททาติ อัตตาทาตุ อันปาคังขะทะทัง อัตตานัง นาปิณฑติ โสปุญญัง ปุนปุนัง ปัสสวาติ ผู้ให้โดยไม่คาดหวังผลตอบแทน ย่อมยังตนให้ถึงความเกษม และย่อมได้บุญซ้ำแล้วซ้ำอีก ขุททกนิกาย อิติวุตตกะ เอกนิบาต ข้อ 26 ถ้าผมให้ 100 บาทด้วยใจว่าง ไม่หวังคืนเลย ผมได้เปิดทางเดินของกรรม ให้สิ่งดีไหลกลับมามากกว่าหลายเท่าในระยะยาว ระบบนี้เป็นระบบทวีคูณโดยธรรมชาติ หากแต่ละคนรับแล้วให้ต่อหนึ่งคน จำนวนผู้ได้รับจะเพิ่มขึ้นแบบเส้นตรง แต่หากมีบางคนให้ต่อสองคนขึ้นไป ระบบจะเริ่มขยายตัวแบบทวีคูณ ผมมีโอกาสได้รับเงิน โอกาส ความช่วยเหลือ จากคนที่คุณไม่รู้จัก ซึ่งอาจมีคุณค่าทางใจ และคุณค่าทางเศรษฐกิจเกินกว่าจำนวนที่ผมให้ไป และที่สำคัญผมจะได้รับบางสิ่งที่มากกว่าเงิน ผมอาจจะได้รับความเมตตาในยามคับขัน โอกาสที่ไม่คาดคิด ความสงบในใจจากการไม่ยึดถือ การมีเครือข่ายที่ไว้ใจผมโดยอัตโนมัติ ทั้งหมดนี้อาจตีเป็นมูลค่ามหาศาลในสถานการณ์ที่เงินซื้อไม่ได้ สุดท้าย ถ้าพวกเราทุกคนให้ด้วยจิตที่วาง ไม่ยึด ไม่หวังคืน ไม่เพียงแต่จะได้คืนมากกว่า 100 บาท แต่เราอาจได้กลับมามากกว่าที่เราคาดไว้ด้วยซ้ำ แต่ถ้าเราให้100เพื่อหวังจะได้กลับมา 200 เรากำลังสร้างอัตตาในรูปของการลงทุน และนั่นจะปิดกั้นผลทางจิตที่ควรจะได้รับ แล้วถ้ามีบางคนในวงจรยึดเงินไว้ไม่ให้ต่อ นี่คือการที่ระบบการให้ถูกตัดตอนไปในบางจุด เพราะมีใครบางคนยึดไว้ด้วยความโลภหรือความกลัว ตรงนี้เปรียบได้กับกรรมใหม่ที่ขัดขวางการเคลื่อนของบุญในระบบเดิม แต่ถ้าเราไม่ยึดถือและยังให้ต่อไปด้วยจิตว่าง ผลแห่งกรรมดีจะยังทำงานอยู่เสมอ แม้ระบบจะไม่สมบูรณ์ก็ตาม อปจายนสูตร องคุตตรนิกาย กล่าวถึงการให้ทานว่า แม้ทานจะตกไปในมือของคนไม่ดี ก็ยังให้ผลแก่ผู้ให้ เพราะผลทานอยู่ที่เจตนา ไม่ใช่ผู้รับ ปุญญังเจตนาติฏฐติ บุญตั้งอยู่ที่เจตนา เปรียบเหมือนขอนไม้ที่ลอยมากีดขวางแม่น้ำ แต่แม่น้ำของขนกรรมดียังคงไหลต่อ หากคุณยังเปิดลำธารแห่งใจให้ไหลไม่ขาด แล้วทั้งหมดที่ผมสมมุติให้ฟัง คืออานุภาพของเมตตาแบบไร้ตัวตน